จ้า Rattana JanssonSweden family จ้า ก็มาหาเก็บเห็ดเด้อจ้า แล้วน่าจะไปเก็บหมากไม้นำ เก็บเห็ดนำ นี่ตะกร้าเห็ด ตะกร้าเห็ดจ้ะ กับมีด มากับลูกๆจ้ะ ลูกๆทั้งห้าคนนั่นละมา อีกสองคนปั่นจักรยานไปก่อนหน้าแล้วจ้ะ เพราะว่ามาทางลัดจ้ะ สองคนเขาไปหาพี่ชาย พี่ชายบอกจะมาด้วย เอาอีหยังลูก ต้นอีหยังนี่ โอ้ ต้นแอปเปิล ต้นบักแอปเปิลมันร่วง ไป นี่เราลูกย่างไปทางนี้ ย่างเข้าป่าหาเก็บเห็ด หาเก็บหมากไม้ก่อนจ้า เพราะว่ามื้ออื่นก็สิบ่ได้มา แต่น่าก็สิไปซื้อของ ซื้อกับข้าวกับน้ำจ้ะ วันศุกร์ วันเสาร์ก็สิกินอร่อยกับลูกๆจ้า ย่างมาเจอเห็ดจ้ะ นี่เห็ด เจอเห็ดใหญ่ เอ้ย เห็ดจ้ะ เห็ดดอกใหญ่ๆ เห็ดมันปู ดูน่ากะ เอามีดมาอยู่ แต่ว่ามีผู้ใดจับกล้อง นี่ นี่จ้า เห็ดจ้ะ เห็ด ป่าเก็บเห็ดจ้ะ กับลูกๆ อึ๊บ เห็ดบ่ มาจอบหม่องเก่าจ้ะ ที่รัตนามากับลูกชาย โอซากา อู้ เห็ด โอซากาลูก เอา เก็บลูก เก็บใส่ โอซากา อัก เห็ดละ เก็บเห็ดใส่แม่ก่อน เก็บใส่ตะกร้านะลูก นั่น เออ เก็บ ดอกใหญ่ๆ เก็บบักละ อ่ะ อีหลาเก็บ แม่ นี่ เห็นละ เอ้ย เอ้ย โยนใส่ ไปฮอดบ้านแม่ก็ทำความสะอาด เออ ดอกน้อยๆ เขาก็เอาไว้ก่อน ล่ะ ถ้ายุงอีกบ่ล่ะ ถ้ายุงอีกไหมล่ะลูก เออ ลามันเก็บดีๆ ขามันไม่ต้องเอาหรอก เออ เอาดอกใหญ่ๆ เล็กๆ เอาไว้ก่อน เอา น้องเก็บบ่เบิดเดี๋ยวหรอก จนก็บ่เป็นหยัง ลูกชายบ่เห็นจ้ะ ลูกชายเพิ่นสิบ่เห็น
Där borta.
มันก็เก็บ
Oh, I love that one. Take it.
เออเอาเก็บอีละบักละ เอาตะกร้าไปด้วยลูกไป ยกไป ยกตะกร้าไปให้น้อง เก็บเห็ด นี่จ้ะ มันอยู่น้ำมุสะ
Okej, du fixar allting.
โอสกาลูก ให้อาเซนด้วยลูก อาเซนเอาโพสเร็วในกระเป๋ามาม่านี่ นู่นตะกร้าอัน
Hey, are you blind at all? Well, I'm here now. Do the sandwich.
ไป
Ska jag plocka?
เอานี่ เอามาใส่นี่ Plocka. ลูกไส้จ้ะ เออ นั่นแหละ มึงลูกไส้ละ อาเซนจ้ะ มันเห็นเห็ด พูน เอามาละ เอาตะกร้าไปเก็บ พูน มองนึง เก็บละ เก็บมา เอ๊ะ เอาโพดเสือด้วยไหม เก็บลูก เก็บ เก็บ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เห็น ไม่เก็บ ถ่ายเห็ดเฉยๆ เออ ไปเก็บน้ำอ้าย เห็ดจ้ะ เห็ด อู้ย ที่รัตนามาเก็บกับลูกนะจ้ะ มาจ้า เก็บเห็ดจ้า
Oskar.
เห็ด ได้พอแกงอยู่จ้ะ หลายแกงอยู่ หลายหม้ออยู่ มากับลูก หมานเห็ด
Du var fan sämst på det. Och din mobil kan inte ens ladda ner ett spel utan att lagga.
ออกมาเป็นพุ่มเลยจ้ะ
Go back to China.
สี่กระตูมแล้วล่ะจ้ะ
Bye,
เอาโมซาปิดไว้จ้ะ เชื่อมัน
9 8.
เอาเก็บหน่อยสิลูก
Is a new hike. Take.
Och så ska jag inte flexa på din mobil.
Ja, jag behöver det.
พูน โอซาอยู่ทางพูน พูน
Och när jag förlorar så kommer jag få flexa på din bil.
ลูกๆก็เหยียบเบิดจ้ะ ลูกๆก็เลยเหยียบเห็ดเบิด
Nej, men det är inte de som plockar.
ตะเปาะตะแปะ แล้วน่าก็สิออกไปแล้วจ้ะ เพราะว่าลูกๆเดินมาแล้ว สิเข้าป่าแล้ว เอามึงไม่เห็นแล้วนั่นไง ดอกเห็ดนั่นนะ ลูกๆกระเดย บ่เห็นหอนเห็ด นี่เก็บกับบ่เกี้ยง เพิ่นเฝ้า ปิดน้ำจ้ะ เหยียบเห็ดแม่เบิดลูกๆ แต่พ่อแกงอยู่จ้ะ นี่พ่อแกงอยู่ เห็ดน้ำ เก็บหมากไม้น้ำจ้ะเมืองพุ่น ดำดำ พูนลูกใหญ่ๆจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อมากับลูกสาวจ้ะ มากับลูกๆละอีกลูกๆก็เก็บห่านร่อนอยู่จ้ะบลูเบอร์รี่ห่านร่อนสีแดงหน้ากับสาวเอลินมาเก็บปลาโลบะหรือว่าบลูเบอร์รี่สีดำนะจ๊ะสีสวัสด ลูกใหญ่ๆนะคะพูนพูน เบิดปลานี่แหละจ้ะ นี่มากับสาวๆจ้า เฮ้ แล้วน่าก็สิเก็บก่อนจ้า จ้า Rattana JanssonSweden family จ้า น่าก็มาเก็บปลาโลบะ ลูกใหญ่ๆ โลบะลูกใหญ่ๆจ้า มาเก็บกับลูกสาวเอลินจ้า มาเนี่ย ในซ้ำนี่แหละจ้า ในซ้ำนี่จ้ะ เพราะว่าเราลูกสาวหิวข้าวแล้วเราน่าจะพาลูกกลับบ้านไปกินข้าวก่อนจ้ะ มื้ออื่นค่อยเมืองก่อนว่าวันเสาร์รัตนาค่อยสิ มาเก็บจ้ะ รัตนาก็เสียดายลูกใหญ่ๆจ้ะ แถวนี้ลูกใหญ่อีหลี ลูกใหญ่อยู่จ้ะ นั่งก่อนลูกจัก2 นาทีแม่เมื่อยขาแล้ว <laughs> ลูกใหญ่อยู่จ้ะ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็น่าค่อยสิมาเก็บจ้ะ ขับรถมาเก็บ ห่อเขามากินน้ำ น้ำบ่ได้ลืม ห่อเขามาให้ลูกกินน้ำ ว่าสิเก็บแล้วสิ แป๊บเดียวกะกลับ ลูกใหญ่ๆจ้ะ มาถ่ายคลิปทำคลิปให้ FC มึงเก็บปลาโลบมาจ้า มามาจ้ะ น่าก็สิไปเอาอุปกรณ์กัน พาลูกกลับบ้านละ ไม่ยังใส่กระเป๋าก่อน จัดเก็บก่อนจ้ะ สะพายกระเป๋าก่อนลูก เดี๋ยวเก็บเอานี่ เอานี่ ใส่ในกระเป๋า เอานั่นใส่ในกระเป๋า นั่นก็สิสะพายกระเป๋าก่อนจ้ะ จะแป๊บเดียว ลูกใหญ่อยู่เด้อจ้ะ ลูกใหญ่อยู่จ้า เห็ดก็ได้ <coughs> เห็ดก็ได้เด้อจ้ะ เห็ดก็ได้ไปแกง มากับลูกจ้ะ มากับลูกๆ จ้ะ เห็ดก็ได้อยู่จ้ะ หลานยัดใส่กระเป๋านี่ เห็ดก็ได้ หมากไม้ก็ได้จ้า เห็ดก็ได้จ้า เห็ดก็ได้ <laughs> เห็ดก็ได้เด้อจ้า มา มาจ้ะ มากะสิกลับแล้วจ้า สิตั้งกล้องก่อน ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ ติดตามรัตนากับลูกสาวเยดิตกับเอลินกับเอลากับอาเซนให้ด้วยจ้า กับลูกๆ ทั้งเจ็ดคนจ้า บ๊ายบายค่ะ